หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กิน นั่งลินกินแต่เหล้าขาว <laughs> สวัสดีนะคะทุกคน ใครเจ็บช้ำกันบ้างเอ่ยเมื่อวานนี้ แอดบ่ถือเลขเลย หาเงินใส่หนี้กันจ้าทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก็มาดิ289นะคะ มาอยู่กับเกมกิเลนเกมเดิมเด้อทุกคนค่าย PG เหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มกันเลยเด้อวันนี้จัดทุนหนักๆตามคำขอ อยากมาหาเงินแสนแจกท่านผู้ชม มาที่ทุน 25,000 นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ bet 50เลยอะ50ไปสัก3จะนานไปเดี๋ยวมันเข้าฟรีเอาสัก10ครั้งดูก่อน10ครั้งดูก่อนนะคะทุกคน เฮ้ยวันนี้จะต้องเอาให้ได้ แอดจะสู้เพื่อทุกคนนะคะ แอดทำเพื่อทุกคนเด้อติดตามเป็นกำลังใจแอดด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามติดตามแอดด้วยเด้อ289นะคะ ก็มาดิ289เลย เฮ้ยค่ายนี้คุณมั่นใจใคร <laughs> ช่องนี้คุณมั่นใจเจอแอดคนเดียวคนดีคนนี้นะฮะ แอดมินคนดีคนนี้ ขอเพลงได้นะ ขอเพลงได้นะแอดมีช็อตเอาไว้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังด้วยเด้อ เราปรับไปที่ bet 100 auto 10ครั้งนะคะเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดแล้วค่อยซ้ำอะ จะซ้ำ bet 100นี่แหละสัก10ครั้ง auto เผื่อมันเข้าฟรีนะคะทุกคน โอ้ยอย่าพึ่งตอนนี้ได้ไหมล่ะอ้าวเรียบร้อย โอ้โหกะจะให้มันเข้าฟรีสักตอน bet 200โอ้ยอุ้ยเอามาเลยตอนนี้เอามาเลย5ตัวฮะ5ตัวฮะ อุ้ย นึกว่าจะมาเล่นๆน่ะนึกว่าจะมาเล่นๆนะกะว่าจะแบบ ให้มันมาฟรีสักตอน bet 200 300 จะได้แบบได้เป็นแสนไงอันนี้มันตั้งแต่เริ่มเลยเราจะได้แสนไหมเนี่ยทุกคน แอดเริ่มตุ้มๆต่อมๆทุกคนสิได้เงินไหมต้องได้แอดจะสู้นะคูณหนักหนักอยู่หนักอยู่นะ มาติดอีกคูณ7เข้าไปโอ้ยหนักอยู่นะทุกคน โอ้โห bet 100นะติด scatter ฟรี5ตัวนะคะ เฮ้ยตั้งใจนะตั้งใจวันนี้ ตั้งใจหาเงินไปจ่ายค่าเลข <laughs> โอ้ย10แหมสุคน10กับอีหยังก็618ละซาน แอดละบ่ไก่เลยแอดบ่ไก่เลยแอดซื้อ2552 25กับ12ภาษาละแอดซื้อไปเว้ย บ่ไก่บ่หยังเลยเลข2ตัวก็มา1เลยเด้ คัน0เดี๋ยว คันมา2นี่คือแบบโอ้ยแอดมาแจกทุกคนเลย แอดเล่นหลาย <laughs> แอดหนีว่าแนวหนึ่งก็แนวหนึ่งนะฮะ ก็เล่นแต่ของไทยนี่แหละไม่ได้เล่นแบบต่างชาติอะไรหรอกนะ เล่นไม่ทันนะฮะตามไม่ไหวนะมันออกทุกวันเลยนะ หลักๆไอ้ก็จะมาเล่นกิเลนนี่แหละกิเลนสล็อตกิเลนค่าย PG นะคะทุกคน ส่วนใหญ่ไอ้ก็จะมาเล่นค่าย PG แล้วก็ซื้อหวยนะฮะ เราจะไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เราจะมาเอาเงินแสนนะลูก เราต้องไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้มันอาจจะเข้าฟรีหลายรอบก็ได้ใครจะไปรู้นะ กิเลนยิ่งแจกฟรีดีอยู่ช่วงนี้ หรือว่าเป็นเพราะแอดไปทำบุญมาเอ่ย หาทำบุญด้วยนะคะทุกคนได้เงินแล้วก็ทำบุญด้วยเด้อ แบ่งไปนะคะ ทำนิดทำหน่อยนะทำตามกำลังทำแบบไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนเด้อ ทำแบบบ่แม่นว่าทำแบบ ทำเวอร์ทำแบบสร้างตึกทำเอานงเอาหน้ายังไม่ดีนะคะ ไม่ดีไม่ดีมันจะไม่ได้อะไรนะ ซ้ำไปค่ะ bet 230ครั้งไปเลย bet เริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไต่เป็น300แล้วก็ค่อย400เผื่อมันเข้าฟรีอีกนะคะทุกคน ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึง เธอ นี่แวะร้องเพลงสักแป๊บ <laughs> เอ้ยกลัวท่านผู้ชมคิดถึงนะใครที่คิดถึงเสียงแอดร้องเพลงนะ ไปดูที่ short ได้เลยเด้อแอดทำ short ไว้ให้แล้วนะ ไม่มีเสียงพูดแทรกเลยร้องอย่างเดียวนะคะทุกคน ไปชมไปฟังกันได้เลยนะ เอาไว้ฟังเพลินๆนะคะ เพี้ยนบ้างอะไรบ้างก็ อดสาเอา <laughs> ก็ถือซะว่าให้แอดได้ฝึกร้องเพลงไปกับท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันไงไม่ดียังไงก็ติชมกันเข้ามาได้นะคะทุกคนแอดไม่ดื้อไม่ซนนะว่าแต่อย่าใช้คำรุนแรงเกินไปนะแอดนางไห้เด้อจ้ะเด้อแอดบ่สู้คนเด้อ แอดสินางไห้แอดสิบ่มีแห้งเฮ็ดเด้ เป็นกำลังใจให้กันเติบโตไปด้วยกันนะคะทุกคน เราเป็นชาวเรานะเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ติดตามเป็นกำลังใจไว้นะคะ ยังไม่ถึงพันเลยคนติดตามน่ะบอกต่อช่วยแอดหน่อยเร็ว ช่วยแชร์หน่อยนะคะแอดจะได้มีกำลังใจแตกแสนเร็ว แตกแสนก็สิได้แจกเด้ บ่แตกข่อยบ่ได้แจกเด้หมู่เจ้าก็ได้เนาะ ซ้ำไปอีกนะ30ครั้งอ่ะ ยังไงสิเข้าฟรีนะแม่วะ เบ็ด200 ฮึบฮับนิ่งกิ๊บเอ้ยมาอยู่เว้ย scatter ว่าไงเฮ้ยไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ให้ได้ลุ้นหน่อยก็ยังดีมาตอนเนี้ยตอนนี้เหงาตอนนี้เหงามาก ขอได้ลุ้นหน่อยเลยลูก มาจะได้ลุ้นไหมอะ เฮ้ยมีได้ลุ้นไหมไม่แน่นะ ไม่แน่นะฮะ เอ้ยไม่แน่นะฮะเอ้ยเบ็ด200นะ เอามาเร็วฮึบพับพึบนั้นเรียบร้อย เรียบร้อยฮะท่านผู้ชมเข้ารอบที่2นะ จำไว้ช่วยกันจำนะทุกคน บอกเจ้าของนี่แหละจำไว้นะคะ รอบที่2แล้วนะรอบที่2แล้วนะเริ่มไปเลย bet 200เด้อรอบแรก bet 100นะคะทุกคน รอบนี้ bet 200รอบนั้นได้มา10,000รอบนี้จะเป็นยังไง นิ่งเลยจ้ะ <laughs> โอ้ยสูมาคูณ3แล้ว ไปถึงคูณ5แล้วนะ9ครั้งนะฮะ นิ่งกริบนิ่งกริบ ติดไหม คูณไปได้อยู่ได้อยู่ อีก7ครั้งอยู่นะ ได้อยู่ค่ะทุกคน มีความติดต่อต่อติดนะฮะ คูณไปหนักๆคูณไว้ก่อนเลยลูกเอ้ย คูณโหดอีหลีนะ นิ่งแหละนิ่งแหละ อีก5ครั้งโอ้ยเว้นไว้ทำไมล่ะเจนะโอ้ย เคมาไม่มาอีกไว้ เว้นอีกเว้นอีก ได้อยู่เว้ย เอ้ย 1,900นะฮะ10ไม่ติดติดเจ ยังได้อยู่ โอ้โห10ไม่ติดเคก็ไม่ติดอะไรกันเนี่ย เอก็ไม่มาอีกโอ้ยบ้าบอกยังดียังดีได้หมุนเพิ่มมาอีก1ครั้งนะทุกคน คูณ15นะได้หมุนเพิ่มมาอีกมาติดด้วยเลิศ ค่อยๆสะสมไปนี่ที่ลุ้นหนักๆนี่คืออยากให้ทุกคนได้เงินนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อท่านผู้ชมนะไม่ใช่เพื่อค่าลงค่าเลขอะไรเลย <laughs> นะ ไม่มีจุดประสงค์อะไรหวังดีกับทุกคนเสมอนะฮะ แอดรักทุกคนนะ มาพูดมาคุยกันได้เด้อจ้าเด้อคุยเล่นคุยหัวกันก็ได้นี่ 3,000 3,000 โอ้ยได้เป็นหมื่นอยู่เด้อทำเป็นเล่นไปนะฮะเบ็ด200นะ อ้าวคูณต่อเนื่องเว้ยครั้งสุดท้ายแล้วนะเนี่ย เอาอีกไหมเอ้ย10บ่ติดเนาะเจกับบ่ติด เสียดายเสียดายแต่ไม่เป็นไรนะฮะ โอ้โหได้อยู่นะ10,000กว่าบาทอยู่นะ 14,000อยู่นะคะ เลิศอยู่นะ เฮ้ย คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะทุกคนนอกเรื่องก็ได้นะจะไปเที่ยวไหนกินข้าวอะไร มีแฟนหรือยังนี่ <laughs> จีบได้คุยได้เล่นได้นะจ๊ะพี่จ๋าคอมเมนต์มาได้เลยเด้อ แอดไม่ดื้อไม่ซนติชมกันเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าอย่าติแรงนะอย่าใช้คำพูดรุนแรงนะติเพื่อก่อนะพี่เอ้ย แอดใจไม่ดีนะคะ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ อ่ะปรับเบ็ด300ค่ะ มันไม่มี300ถ้วนนะทุกคน เอา320นี่แหละอ่ะ320แล้วก็10ครั้งก่อนเนาะ30ครั้งมันจะนานไป แอดไม่ชินกับเบ็ด320 <laughs> ปกติก็จะแบบไป400เลยอะไรอย่างเงี้ย สงสัยจะไม่คือหรือเปล่าเดี๋ยวจะซ้ำอีกสัก10ครั้งอ่ะ ได้อยู่นะ ตึกตึก เอ้ยได้อยู่นะ อ่ะซ้ำสิซ้ำอีกสัก10ครั้งสิเอาเบ็ด320นะฮะ ตึกตึกตึก เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยติดอีกติดอีกเอาอีกเอาอีก เฮ้ย เรามาโซเบ็ด400กัน กดเอง สัก5ครั้งก่อน1 2 3 4 4ครั้งที่4เว้ย เอ้ย2ครั้งเอง ครั้งที่5อ่ะนี่กริป ไปดีกว่านะวันนี้ เอาเท่านี้ก่อนอุ้ยกะจะบืนให้มันถึงแสนแหม เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันจะนานไป เดี๋ยวแอดมาแก้มือให้ใหม่นะทุกคน เดี๋ยวแอดจะไม่ถอนแอดจะเอาทุนนี่แหละมาแก้มือให้ใหม่เด้อถ่าเบิงเด้อ ถ่าเบิงเลยเด้อเนี่ยเด้อทุน 37,000 นี่เด้อทุกคนเด้อ แอดจะมาไต่ให้มันถึงแสนให้ได้นะคะทุกคนปลายทางเราจะเป็นยังไงติดตาม EP 2นะคะไปแล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ